ปัจจุบัน ภาคธุรกิจมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันการพัฒนาด้านสังคมและเศรษฐกิจ ผ่านการขับเคลื่อนกลไกตลาด การจ้างงาน และการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่ผ่านมาอาจมีบางครั้งที่ภาคธุรกิจถูกตั้งคำถามจากสังคม เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจที่ส่งผลกระทบต่อสังคม แรงงาน สิ่งแวดล้อม มลพิษ ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ย่อมส่งผลเสียต่อชื่อเสียงบริษัท กระทบต่อความเชื่อถือและไว้วางใจจากลูกค้า ลดความเชื่อมั่นในกลุ่มนักลงทุน จนอาจนำไปสู่การต่อต้าน และระงับซื้อสินค้าและบริการ หรือฟ้องร้องดำเนินคดีต่อองค์กร ดังนั้นเพื่อป้องกันและบรรเทาเหตุการณ์ดังกล่าว คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ จึงได้ร่วมกันรับรองหลักการชี้แนะว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนขึ้น หรือหลักการ UNGPs เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2554 เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินการให้กับภาคธุรกิจ ภายใต้หลักการสำคัญ 3 เสาหลัก ได้แก่ คุ้มครอง เคารพ และเยียวยา โดยภาคธุรกิจจะต้องดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบและเคารพสิทธิมนุษยชน หลีกเลี่ยงการดำเนินการที่อาจส่งผลกระทบเชิงลบด้านสิทธิมนุษยชน ตลอดจนป้องกัน บรรเทา และเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม โดยทุกองค์กรควรมีการดำเนินการพื้นฐานที่สำคัญดังนี้ 1. มีคำประกาศ คำแถลงนโยบายด้านการเคารพสิทธิมนุษยชนขององค์กร พร้อมทั้งถ่ายทอดไปยังบริษัทลูก ผู้รับเหมา และคู่ค้าทางธุรกิจเพื่อให้เกิดการปฏิบัติ 2. มีการกำหนดแนวปฏิบัติขององค์กร เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชน 3. มีกระบวนการตรวจสอบสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้าน เพื่อระบุความเสี่ยง ปัญหา และนำไปสู่การป้องกัน บรรเทา และเยียวยาผลกระทบ จากการดำเนินธุรกิจขององค์กร รวมถึงคู่ค้าและผู้รับเหมาในห่วงโซ่อุปทานด้วย 4. มีการปลูกฝังความรับผิดชอบ และสร้างความเข้าใจด้านการดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบ และเคารพสิทธิมนุษยชนให้กับบุคลากร 5. มีมาตรการบริหารจัดการและดูแลหน่วยงานในระบบห่วงโซ่อุปทาน ให้เคารพสิทธิมนุษยชนตลอดสายการผลิต 6. มีการมอบหมายหน่วยงานภายในที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในการกำกับและติดตามการดำเนินการตามนโยบายด้านการเคารพสิทธิมนุษยชนขององค์กร 7. มีกลไกการร้องเรียนร้องทุกข์ที่พนักงานและผู้มีส่วนได้เสียสามารถเข้าถึงได้ 8. มีมาตรการที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมในการจัดการแก้ปัญหาและเยียวยาความเสียหายที่เกิดจากการดำเนินการขององค์กร 9. มีช่องทางการสื่อสารทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อให้เข้าถึงข้อมูลและข่าวสาร เกี่ยวกับการดำเนินการตามนโยบายด้านการเคารพสิทธิมนุษยชนขององค์กร เพื่อสร้างความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 10. และที่สำคัญที่สุด ภาคธุรกิจจะต้องดำเนินการตามแผนปฏิบัติการระดับชาติ ว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นกรอบนโยบายสำคัญของประเทศ ที่กำหนดความคาดหวังของภาครัฐที่มีต่อภาคธุรกิจตามหลักการ UNGPs และนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้เมื่อภาคธุรกิจดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบ และเคารพสิทธิมนุษยชนตามหลักการ UNGPs แล้ว ย่อมส่งผลเชิงบวกต่อการดำเนินธุรกิจ และการประสานงานตลอดห่วงโซ่ธุรกิจ เสริมสร้างภาพลักษณ์และมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กร ลดความเสี่ยงในการละเมิด นำไปสู่ความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจ และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมต่อไป